ปืด พอดีแล้วบาด พอไป
อุ้ยตกใจ
บาดนี่ ข้างเลยพี่น้องข้างเลย บึ๊บโอ้ฟดแล้วครับบาดนี่ สุดยอดเลย ไม่ฟดโบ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 พี่น้องประมาณ7 นาทีเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุภาครับผม มื้อนี้แรงนี้ครับพาพี่พาน้องครับอย่าเอ่ยอย่าอายสู้กูสู้คนละครับ มื้อนี้มีของดีครับพี่น้องมาม่าหม้อไฟครับพี่น้อง หลายรส
สวัสดีครับผมมันจินบ่าวปุ้ยจุผักครับ
เบ้ยแน่นอนนะครับมื้อนี้มีรสหยังแน่ลูกมาม่า
วันนี้ มีรส
หม้อไฟ
ต้มยำกุ้งรสเผ็ดรสชาบูน้ำดำรสหมูสับครับ
โอ้บ่มีแต่รสหยังก็
มันบ่มีแต่รสเบนซ์ล่ะครับ
มือเพราะว่ามันแพง
แม่นครับมันบ่มี
มีปัญญาซื้อ <laughs> เฮ้ยมาแซมกันเด้อครับมื้อนี้ครับจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องมื้อนี้ เอาพอได้รส
ลาได้
หมูสับ
ลาได้ต้มยำ
ลองเบิ่งครับพี่น้องสิแซ่บส่ำใดครับโอ้ครบหมดเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องซ้อนครับ
อะ
ซ้อมพร้อม
อะ อะ
หยังลูก
เก็บบ่ได้
แกว่าได้ มันจะได้กินบ่ละเฮาคือเจียหยากเพิ่น
อุ้ย
ออกแล้วลูกบาดนี่
ดิซ่อนอุ้ยซ่อนก็เป็นตาแซ่บสิ
ฮะ โอ้ยขออนุญาตเอานี่ลงสะเกินเด้อพี่น้องเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งสะเกินครับ อย่างแน่นอนนี่ พี่น้องบ่ ประมาณ10 นาทีแล้วพี่น้องจังสิได้กิน รอสักครู่ครับ อันนี้ลงไปก่อนครับพี่น้อง เอาลงไปก่อน โอ้ตัวนั้นเลยบ่
เขาซ่อมลาไปใส่ อันนี้
ขอให้เบิ่ง
ครับ ก็อีก
เดี๋ยวแท้ๆเราบ่ต้องขอกันดอก นี่ ลงไป ตามด้วยไข่เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ง่ายๆครับบัว ไข่ลงไป เห็ดเข็มครับพี่น้องลงไป เห็ดเข็ม
พ่อสอนพ่อครับ
เนาะของพอทางนี้ เห็ดครับลงไป พริกครับ หอม
พ่อหลับเอาหางกับพริกด้วยครับ
บ่เอาติ
บอกครับ
เอาพอเอาเองก็ได้ ลงไป
ผักหอมคือต้นไม้นะครับ
มือเอาว่าต้นหอม
บอกครับ
ที่จริงครับน้อย ไปครับบานนี้ น้ำพี่น้องน้ำบานนี้ ใส่จักน้อยครับเพราะมันถ่วม คือ พอดีแล้วบาน ใส่นี่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำลืม จืด
ปรุงแล้ว
เอาหน่อยพอพี่น้อง พอไป
อุ้ยตกใจ
บานนี่ ข้างเลยพี่น้องข้างเลย บึ๊บนะ
อ่ะใช่หาน้ำ
บึ๊บ นานบาน
แกะนี่ออก
ไปหันละลูก หมดแล้วครับบัดนี้ประมาณ10 นาที10ย่างให้ดีอย่ามันสุกขากับ10ย่างใส่กับย่างซ่าย่าง7ครับ7 นาทีพอดีอ่ะใส่ลงไปครับ
ใช่แหละน้ำครับ
โอเคแล้วพอใช่ไงโอ้ฟดแล้วครับบาทนี่ สุดยอดเลย ไม่ฟดโบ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 พี่น้องประมาณ7 นาทีได้พี่น้อง จะมาสู้กับก็ถึง10ครับ ไปรอสักครู่ครับรอสักข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้ แสบๆกันครับมื้อนี้ เตรียมถ้วยเตรียมซ้อนไว้เบิ้ง
นกเล็บแมว
<laughs> เลี้ยงแมวมากพี่น้องเอ้ย กำลังฟดครับมื้อนี้ฟังเสียงได้ยินบ่ครับ
หอม
อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวลูกข้ามันฟุก กำลังได้ที เอาครับพี่น้องมื้อนี้ได้เวลาแล้วครับ ถ้าถึง10 นาทีคำมาพี่น้องเอ้ยจนเศร้าหากันบ่เห็นอันบ่ยิงเขียวกับบ่เดียวเห็นกันดอกพี่น้องไอ้บ้านนี่ อ่ะของน้องมันสิลองเหมือนกันนะคำของพ่อนี่มันจะแซ่บ บู๊ยขี้ของพ่อมีพริกพร้อม ครับพี่น้อง เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย ตอนยามขึ้นครับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องมาเนี่ย มาครับสวยนำกันครับ
โอ้ย นี่ครับ
เอาละลูกมาสิขวมก่อน
มาครับมาสวยน้ำกันครับ
มาพี่น้องมา ยกออกกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้าหนีเลย โอ้ยน่าบ่เคยกินนักเทียนเนาะพี่น้องเอ้ย มาครับมาสวยเหมือนกันครับ อู้ไข่เป็นนั่นพอดีเลยพี่น้องนี่
อ่อนเส้นไก่อ่อนเส้น
โอ้หอมพี่น้องหอม ชิมมาให้ลูก บู๊ยเป็นไงคือ
สุดยอดครับพี่น้อง
นี
สุดยอ่ดแซ่บครับ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจนะครับเดี๋ยวแอดมินต่ำสิขึ้นลิงก์ให้สร้างร้านนะครับ
โอ้จัดไป หมูสไลด์กับพี่น้อง เส้นนุ่มครับ หอม ของบ่าวปุ้ยรสหมูสับเลยพี่น้อง
ของ
โอ้
ของมันจริง โดดต้มยำกุ้งนะครับ
มีแต่ของดูแต่ลูก ผักครับ ไข่สุกพอดีเลยพี่น้อง ข้างในเป็นน้ำครับ เอาผักมาดู
พ่อครับ
เส้นนุ่มครับ หอม รสหมูสับ แถมหมูสไลด์พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
โอ้สุดยอดเลย มันยังคือ
แค่นั้นครับ
อ๋อ กินน้ำเมื่อไรดู หมูเข้าตาไปพี่น้องรสหมูสับ
ต้มยำกับข้าวตาครับ
เกี่ยงตับเลยพี่น้อง อ่ะลองมึงชาบูน้ำดำครับบัดนี้ ปึ๊บ ลุ้นกันได้พี่น้อง บู
ว้าว
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เด้อครับเอากระดาษออกแล้วพี่น้อง มาครับโซ่ยมกันบาดเลยชาบูน้ำดำ รสชาติจะเป็นไปได้เดี๋ยวบ่าวปุ้ยสิซิมให้เบิ่งหมดอายทั่วๆเลยพี่น้อง อุ้ยคักขนาด โอ้ยอายพี่น้องเลย ทวนทวนทวน แซ่บอีกแบบครับ ลาพักบ่
บ่ครับ
นี่ชาบูน้ำดำเด้อพี่น้องเด้อ มีเห็ดเข็มพร้อมพี่น้องแต่เห็ดเข็มพร้อม เอ้า แซ่บครับพี่น้อง ก็สิประมาณละ35 บาทเด้อพี่น้อง เงินสิถือกว่านั้นเงินสิแพงกว่านั้นก็บ่ฮู้จักกันคือกันนะครับ35 บาทก็สิ300พอดีที่เนาะ ครับก่อน เข้ากันพี่น้อง เผ็ดครับ หอมๆเส้นนุ่มๆ ใส่เห็ดพร้อม ของง่ายครับ
แซ่บครับ
แล้วน้ำครับพี่น้อง <coughs> รสเผ็ดมาลองเบิ้งพี่น้องมาเลย ซีเบิ้งทุกๆรส จึ๊บ รสเผ็ดเด้อพี่น้องรสเผ็ดเนี่ย เปิดในพี่ให้น้องเบิ้งน้ำครับกัน ต้มจนว่าคำมับแล้วมากินในเฮียนพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์รอโดนครับแซ่บของเพิ่นอีหลีครับแม่บักพริกแดงครึ่งเลยบาทเนี่ย พี่น้องพริกแดงๆสวยเหมือนกันครับรสเผ็ดเด้อบัดนี้ สนจิตสนใจเด้อพี่น้องสร้างสื่อในแฟนเพจเด้อครับพี่น้องแอดมินรอๆสวยๆอยู่ลิงก์ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีครับยอมรับเลยแซ่บทุกสมถาโดนอยู่พี่น้อง ถ่าจนว่าคำมับเลย โอ้อายโทษเลยพี่น้อง เอามากินเอาวันเผ็ดได้ลูก
ครับ
เอาวะ
บอกครับ
ของแซ่บอีหลีพี่น้อง ขอทา โอ้เผ็ดอีหลีตัวละซุ่มซื้อบรสเผ็ด อันนี้สิออกแบบ ผู้สายเผ็ดครับพี่น้องมันจี๊ดจี้จังหน่อยนะ แต่ว่าเส้นนุ่มคือกันครับเส้นนุ่มทุกกล่องเลย หอม เข้าไปกับน้ำซุปน้ำอย่างนี้โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บอีหลีผู้บ่ปวดแต่ถ้าเล็บมากินได้พี่น้องได้ดูดนิ้วมือเล็บออกเลยพี่น้องเลยได้ท่าไหมได้เล็บ
แซ่บครับ
สุดยอดอีหลี
แบบ
จะซิมหมดทุกรสแล้ววันนี้ สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ ชิมมึงบ่รู้กันเนี่ย
อิ่มครับ
แซ่บอีหลี ชิมมึง
นี่ครับรสเผ็ดครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เผ็ดสมชื่อว่ารสเผ็ด
แซ่บครับ
ท่านได้ถามอยู่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง <coughs> อันที่สาม สองแก้งขอรอเลย
เพิ่นให้หลายอีหลีครับ
หลายบ่ลูก
หลายอยู่ครับ
ผักเลยเนาะ เอามาขอแบ่งให้
บาท
กินไป
อ่องไก่อันเต้นแล้วครับ
เดี๋ยวพอจะข้ามกัน แซ่บ หากินแต่เห็ดไปเพิ่นเนี่ยมักเห็ดบ่ <coughs> โอ้
สุดยอดครับ อิ่มครับ แซ่บอยู่ด้วยครับ
เผ็ด
เพิ่นนี่หลายด้วยครับ
หน้าเปลี่ยนสีเลยพี่น้องเลย โอ้จังยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณครับอีกรอบหนึ่งครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักความน้องมาสินครับมื้อนี้ แซ่บครับพี่น้องมาๆครับมี4รสเด้อพี่น้อง4กล่องมื้อนี้ อย่างใดผู้ใหญ่สนจิตสนใจครับลองเอาไปอยู่ไปกินเบิ่ง เอาไว้ติดบ้านติดเรือนนะครับในคอกในครัวครับพี่น้องสั่งซื้อได้ที่ แฟนเพจ
แฟนเพจครับ
หรือลิงก์ข้างล่างเด้อพี่น้องกดเบิ่งครับอันแอดมินผู้ละรอสวยๆสิเอาเบอร์โทรหรือว่าหยังไว้ถ่าครับพี่น้องโทรเอามาอยู่มากินเบิ่งช่วงนี้โควิดครับพี่น้องไปไสมาไสบ่ได้เลยสั่งเลยพี่น้องสั่งเลยพี่น้อง อย่าเอามาอันหนึ่งสองอันนะพี่น้องลองเบิ่ง ซื้อหน่อยก็ขายครับซื้อหลายก็ขายคือเก่าเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยพร้อมน้องวสินทร์ก้าวคำพา
สวัสดีครับ
ดีครั บโอ้เยี่ยมอากเลยพี่น้องสุดยอด
โยยิ ว